ไม่ว่าจะเป็นเลทรุ่นไหน ก็สั่งเลี่ยมกับทางร้านของเราได้ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นตำรับของเลทก็คือหลวงพ่อรวยค่ะ หลวงพ่อรวยนั้นถูกจัดสร้างขึ้นในหลากหลายรุ่นหลากหลายซีรีส์ในแต่ละปีก็จะมีธีมในการออกแบบกรอบที่แตกต่างกันค่ะ อย่างรุ่นนี้เป็นซีรีส์ที่มีไก่แจ้ทั้งสองข้างขนาบหน้าหลวงพ่อรวยค่ะ เราสามารถออกแบบสร้างสรรค์ของตัวกรอบเลสโดยการยกหน้ากลางและยกข้างทั้งสองมุม ให้ดูสวยงามโดดเด่น เพื่อเพิ่มบุคลิกภาพของตัวเองให้ดูดีขึ้น กับงานเลี่ยมกรอบทองคำแท้แบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลือกใช้เปอร์เซ็นต์ทองสูงจริงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆ ที่แนบพร้อมกับใบเซอร์ ที่สำคัญส่วนผสมหลักของในการขึ้นตัวงานของทางร้านของเราใช้ทองคำแท่งจาก เก้าสิบหกจุดห้า ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเลือกสไตล์ไหนก็ออกแบบได้ทำได้ทุกแบบตามใจสั่ง ให้ตรงกับบุคลิกและสไตล์ของคุณค่ะ หน้าร้านมีให้เลือกหลากหลายแบบ สั่งทำรอไม่นาน พร้อมกับการบริการหลังการขายให้อุ่นใจ ปักหมุดหาซอได้นะคะ และปรึกษากับทีมงานของเราได้ดีไซน์เลี่ยมเยอะมากๆ แล้วปักหมุดมาเจอกันที่ห้างทองรักศิริคลองหลวงปทุมธานีค่ะ